ชาวเน็ตไม่โอ คนขอเซลฟี่พ่อแอนนาเสือขณะเก็บขยะแบบนี้เหมาะสมไหม กลายเป็นประเด็นถกกันร้อนๆขึ้นมาอีกครั้ง หลังล่าสุดมี Tiktoker รายหนึ่งได้เข้าไปขอเซลฟี่กับคุณพ่อของแอนนาเสือ หรือแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเก็บขยะของกรุงเทพมหานครอยู่แต่ได้รับการปฏิเสธพร้อมกับเหตุผลว่าคุณพ่อกำลังทำงานอยู่และตัวเหม็นแต่ Tiktoker คนดังกล่าว ก็ยังพยายามที่จะเดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับคุณพ่อพร้อมกับพูดถึงเรื่องสวัสดิการพนักงานเก็บขยะว่าควรได้รับ ปรับค่าตอบแทนมากกว่านี้ ประเด็นดังกล่าวเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกเป็นสองฝ่ายถึงเรื่องของความเหมาะสมที่ Tiktoker เข้าไปขอถ่าย รูปกับคณะพ่อว่าเป็นการรบกวนการทำงานและความเป็นส่วนตัวของคุณพ่อทั้งที่คุณพ่อปฏิเสธและเดินหนีออกไปแล้ว ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็เห็นด้วยถึงเรื่องที่เจ้าตัวพูดถึงประเด็นสวัสดิการของพนักงานเก็บขยะ